วัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ ฮอลลี่ค่ะ
ไอนะคะ
คู่หู
ป้ายยาค่ะ
ใครคิดถึงคลิปแต่งหน้าของเราสองคนมานะคะ คือกลับมาแล้ว
คือสารภาพว่าหายไปนานอยู่
จริงนะคะหลังจากสมัยปีที่แล้วคือหายไปนานมากแต่ว่าจะมาอัปเดตการแต่งหน้าของเราในปีนี้ว่าเรามีการแต่งที่เปลี่ยนจากเดิมยังไงนะคะเตรียมผิวยังไง
จริง มีเทคนิคอะไร ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคการเตรียมผิวลุคนี้ด้วยนะคะ ว่าแบบก่อนที่จะแต่งหน้าลุคเนี้ยเราเตรียมผิวกันยังไงบ้างฮอลลี่ผิวมันไอผิวแห้ง มีการเตรียมผิวยังไง เดี๋ยวจะมาบอกอย่างละเอียดเลยค่ะ
ใช่ ใครที่อยากแต่งหน้าผิว glow glow ที่แบบว่าเขานิยมกันในเน็ตตอนนี้ที่ทางหูลู่ใช่ไหม
อือหือ
จะบอกว่าถ้าเตรียมผิวไม่ดีเนี่ยก็คือจะเป็นสังขยานะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในอากาศประเทศไทยไม่ได้แน่นอนนะคะ
จริง
ซึ่งเทคนิคเราใช้เนี่ยก็คือใช้จริงๆทำจริงๆนะคะ แล้วก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีสกินแคร์ตัวไหนที่เราใช้ในการเตรียมผิวบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ มาเราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนเลยก็คือการเตรียมผิว
เตรียมผิว นี่เราก็จะใช้เป็น3ตัวที่เราใช้กันทั้งเช้าเย็นนะคะ แต่ว่าจะมี2เทคนิคคือไอซ์กับฮอลลี่เนี่ย
ผิวจะต่างกันของฮอล่ลี่จะเป็นคนที่แบบผิวผสมถึงผิวมันนะคะ
ใช ใช่
แล้วก็ของไอซ์เนี่ยจะเป็นคนที่ผิวแห้งถึงแห้งมาก
สำหรับสกินแคร์3ตัวที่เราใช้นะคะ จะเป็นอันนี้ให้ดูก่อน น่าจะเห็นหน้าค่าตากันบ่อยมาก
ใช่
เพราะเราใช้กันตลอดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือขวดใหม่ที่ตั้งแต่คิสริต
ถูกต้อง
ก็คือเหลือเท่านี้แล้วนะคะ
เนี่ย อันนี้ใช้จริงนะ เพราะว่าเพิ่งหายจากการเป็นสิวเหมือนกันถ้าทุกคนเห็นเนาะ
จริงๆอะตอนนี้คืออินการใช้ตัวนี้มาก
ถูกต้องทุกคน
ชอบมากอะ
น้องคนนี้นะคะ เขาคือ Atto Lotion อ่ะฮะ ตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบเหมือนตัวที่เพิ่งออกใหม่เนาะของวิการสกินแคร์
ใช่ใช่ออกใหม่ ชอบกลิ่นชอบปะ
กลิ่นมันจะแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรสมุนไพร
เดี๋ยวอันนี้ให้ดูก่อนเขาเป็นฝานี้นะ เราจะพกไปต่างประเทศได้ มันจะไม่หกนะคะ
ใช่
จริงๆ มันจะเป็นประมาณนี้ เห็นปะมันจะเหลวๆหน่อย
คือตัวเนี้ยจะแบบมาตบก่อนเป็นขั้นตอนแรก
ใช่ใช่ ซึ่งน้องเขาจะมี BHA ผสมด้วยนะคะ สำหรับคนที่แบบ ผิวมันเป็นสิวน่าจะชอบเลยอะเพราะว่ามันช่วยแบบในการแบบผลัดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
ในส่วนของวิธีการใช้ของไอซ์นะคะกับฮอลลี่เนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกันเพราะว่าไอซ์ผิวแห้งถึงแห้งมากนะคะ แบบแห้งเป็นขุยเลยใช่ไหมบางทีอะ
ใช่
ซึ่งไอซ์ก็จะใช้โดยการที่เอาน้องเนี่ยมาผสมกันนะคะ อยากให้ดูก่อน
เดี๋ยวไอทำให้ดูก็คือไออาจจะเอาน้องสีม่วงคนนี้นะคะ Atto Lotion นะ มาผสมกับตัวน้องที่เป็นน้องพิโคตัวนี้นะคะทำให้ดู ปึ๊บไอก็จะหยอดไปประมาณนี้นะคะ ผสมตัวพิโคลงไปเลย นี่ นี่แล้วก็ผสมแบบนี้
แล้วก็นวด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 เลย
ปึ๊บปึ๊บนวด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 ให้เข้ากัน นี่มันก็จะฉ่ำแบบนี้เลยทุกคน แล้วเราก็จะลงที่หน้าแบบนี้ค่ะ
สดชื่น
สดชื่น
ระหว่างรอน้องไอนวดนะคะ
อืม
ฮอลลี่เนี่ยจะใช้คู่กับสำลีโทนเนอร์นะคะ จริงๆมันมาคู่กันแต่ว่าเราประหยัดค่ะ เราจะฉีกออก แล้วก็หยอดลงบนสำลีได้เลย ฮอลลี่หยดประมาณเท่านี้นะ แล้วค่อยๆเกลี่ยบนสำลี เพราะว่าสำลีอันนี้มันแบบ ทำให้ประหยัด ทุกโลชั่นมากๆ
จริง
ของจิวคอร์ดดีมาก จริงๆอย่างนี้นะ แล้วฮอลลี่ก็จะเช็ด อย่างนี้ ก็คือหลังล้างหน้าเสร็จเนี่ยจะเช็ดเป็นโทนเนอร์เลยนะคะ อย่างนี้นะ
นี่ทุกคนสังเกตดิ พอหลังจากไอลงไปแล้วอะรู้สึกว่าผิวมันแบบ ดู fresh อะดูตื่นขึ้นเห็นปะเนี่ยมันจะมีความแบบ
ใช่
วาวๆนิดนึง สมมติว่าถ้าใครยังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่พอใจก็ลงเพิ่มก็ได้
เป็นไง หน้าดูคลีนขึ้นมาเลย
ทุกคนนี่ เคล็ดลับฉ่ำวาวแททูในการเตรียมผิว
จริง คือหลายคนอ่ะไม่ค่อยแบบว่าคลีนคอให้ดี จริงๆคอเราก็เหมือนหน้า
สำคัญ ใช่
ก็คือถ้าลงครีมไปก็
ควรลงคอด้วยนะคะ
อย่า
<laughs> นี่ แล้วเราก็จะผึ่งให้แห้งแบบนี้ค่ะ
ใช่เขาก็จะรอให้แห้ง จริงๆอ่ะบนโต๊ะแต่งหน้าจะมีแบบพัดด้วย <laughs> ไว้พัดให้มันแห้งนะคะ แล้วค่อยมาขั้นตอนถัดไป แต่นี่คือซึมไวแบบซึมไวดีมาก ค่ะ แล้วคราวนี้ก็จะลงตัวถัดไปคือพี่ข้อนะคะ จะบอกว่าช่วงเป็นสิวนี่คือแบบ ขาดไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยอย่างของไอใช่ปะอันนี้กล้าพูดเลยว่าแบบ จะหมดแล้วอะแล้วคือก่อนหน้าเนี้ยเป็นสิวอันเนี้ยคือที่ทุกคนเห็นอะมันเป็นรอยแล้วนะแต่ว่ามันยังเป็นรอยดำรอยแดงอยู่เราก็ยังใช้น้ำตบพิโคตัวนี้รู้สึกว่าวันที่ใช้อะมันทำให้แบบสิวมันแบบหายเห่อะหายอักเสบมันดีขึ้นจริงๆนะทุกคน
จริง คือเนี่ยชอบตรงที่เนื้อเขาแบบให้ความชุ่มชื้นทิ้งไว้อยู่
ใช่แล้วมันไม่เหนียวขนาดนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าเมื่อกี้ไอทา2รอบด้วยซ้ำไอก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันแบบไม่ได้เหนียวไม่ได้แบบหนักหน้าเลยอะ
จริง ตัวถัดไปที่จะลง่นะคะ
นี
คืออันนี้ไฮยานะคะ
ตัวนี้เป็นไฮยาอะมิโนบูสเซรั่มนะคะ มีตั้งไฮยาแบบว่า 1.11%
ใช่ จะบอกว่าใช้จะหมดแล้ว จะขึ้นขวดใหม่แล้วนะคะ คือลองใช้มาแบบตั้งแต่ได้มาช่วงสิ้นปีใช่ไหม
ขวดน่ารักด้วย ใช่
แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ
ใช้ต่อเนื่อง รู้สึกว่าช่วยผิวชุ่มชื้นดีมาก แล้วน้องเขามีแบบเซรามายด้วย
ใช่
เขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้อยู่นะคะทุกคน
นะคะ
ก็คือใช้แล้วก็แบบใครที่ผิวแห้งอย่างไออย่างเงี้ย เหมาะมาก
คือเราอะชอบมากวันไหนที่อยากแบบต้องไปต่างประเทศหรือแบบต้องเจออากาศหนาวๆอะไรเงี้ยคือแบบเราแทบจะประโลมประโคม
ใช่ ประโคม
ประโคมประโคมประโคมอันนี้ลงหน้านะคะแบบว่าสองรอบอะไรเงี้ยแบบให้แบบ
อ่ะ
ชุ่มๆเวลาใช้เสร็จอะมันจะเหมือนแบบ
นี่เป็นแบบนี้นะคะเป็นหัว dropper
มีฟิล์มที่เคลือบผิวไว้ให้แบบชุ่มชื้นอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ นี่ทุกคน หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็น้องจะเหลวๆหน่อยนิดนึงเนาะ
เออ น้องจะเหลวๆหน่อยนะคะ
แต่เขาจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะทุกคน
ใช่ ซึ่งข้อดีอะ
ดูดิ
ฟิล์มเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนเป็นฟิล์มนิดนึงนะแต่ว่า
เนี่ยเหมือนเคลือบผิวไหม
บางแบรนด์ใช้แต่งหน้าต่อมันไม่ได้แต่อันเนี้ยแต่งหน้าต่อได้
ต้อง มันไม่หนัก
ใช่ไม่หนัก
เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลงที่หน้าให้ดูเลย เอาง่ายๆว่าแบบเคล็ดลับฉ่ำวาว3ตัวเนี้ยเอาอยู่
จริง เออเราสองคนทาครีมไม่เหมือนกันเลย
จริง แต่สุดท้ายแล้วคือก็ทาเหมือนกัน
หมายถึงว่าใช้ตัวเดียวกัน
มันถึงใช้ตัวเดียวกัน นี่ทุกคน
โอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยเห็นปะ
ไม่รู้ว่าหน้าฉ่ำหรือน้องเหม่งสะท้อนแสงงง
ซึ่งตอนนี้คือเทรนด์ผิวฉ่ำมาแรง มาก
Glass Skin ค่ะทุกคน
เออเราก็ต้องเกิดการเตรียมผิวที่ดีใช่ไหม
ถูกต้อง
ถ้าเตรียมผิวดีมันจะแบบมันจะ glass ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะทุกคน
เธอดูผลลัพธ์มันดิ อือหือ
เกินไปมุ้ยอ่ะเนี่ยอันนี้คือหนึ่งรอบนะคะแป๊บเดียวก็คือแห้งแล้วฮอลลี่ไม่ได้ทำอะไรมาก
จริง นี่
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตอนนอนตอนกลางคืนที่แบบจะอยู่อากาศหนาวๆเนี้ยฮอลลี่จะลงสองรอบนะ
เหมือนกัน
เพราะว่าต้องการความแบบ
เราก็เป็นคนผิวแห้ง
ที่สุด
เราก็จะลงสองรอบเหมือนกัน เพื่อให้มันมีความแบบนอนไปแล้วเราตื่นมาเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังอยู่กับเรา หรือแบบให้ความชุ่มชื้นจริงๆอะไรเงี้ย
จริงทุกคนจะใช้ active ingredient ก็ได้แต่ว่าไฮยาเนี่ยต้องมีเป็น base พื้นฐานเลยนะคะก็คือป้ายยาอันนี้
สำคัญ ใช่
ชอบมากคิดว่าอันเนี้ยติด favorite แน่นอนเพราะว่าแบบ
จริง
จะขึ้นขวด2แล้วตอนนี้
เป็นไฮยาหลักร้อย แล้วก็แพ็กเกจน่ารัก แล้วก็เนื้อไม่หนักเกินไป ทาได้แบบเช้าเย็น
จริง
ก่อนนอน
เออ
ทาไปเลยเนี่ยแนะนำตัวนี้จริงๆนะคะ
ใช่ ก็คือวันนี้มีถ่ายตอนแรกคิดว่าต้องเปิดขวดใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออยังได้อยู่
แต่คิดว่าแบบถ้าเกิดหมดอะบอกตรงซื้อต่อ
ใช่ I love สีนี้นะคะทุกคนต้องมีก็ใครที่อยากมีผิวฉ่ำวาวฉ่ำน้ำสุขภาพดีนะคะใครแบบว่าอินกับเทรนด์เกาหลีอะไรเงี้ย
แน่นอน
บอกเลยว่า3อันเนี้ย
นี่
ใช่เลยนะคะใช่เลยใครที่ผิวแห้งมากๆก็ทำวิธีน้องไอซ์นะคะ
ใช
ใค่รที่ผิวแบบผสมผิวมันที่ฮอลลี่นะคะเพราะว่ามันจะเหมือนกับเป็นการแบบ clean ผิวออกชั้นหนึ่งก่อนในการใช้ toner pad นะคะแนะนำ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นการเสริมความชุ่มชื้นให้ผิวอีกหนึ่งรอบ ทำให้ผิวแบบฉ่ำวาว ผิวพร้อมแบบเอ้ยแต่งหน้าต่อ หรือจะแบบว่าบำรุงให้มันแบบมีความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้ ก็ใครชอบก็ไปดู3ตัวนี้ได้นะคะ
ก้าวสู่ขั้นตอนของการแต่งหน้า
แต่งหน้าค่ะนี่
ซึ่งอันนี้จะเป็นลุคที่เราแต่งกันช่วงนี้นะคะก็คือเน้นความผิวฉ่ำเพราะว่าช่วงนี้อินกับ
แบบ ผิวฉ่ำ everyday look เดินห้างได้อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ จะมาทำให้ดูกันว่าเราแต่งประมาณไหนนะคะอาจจะแบบไม่ได้แน่นมากแต่ว่าจะให้เห็นแบบงานผิว
ใช่
ช่วงนี้แบบเห็นตาเหนิงปะเห็นตาเหนิงปะ
เพราะว่าแบบ ใช่ แล้วคือตอนนี้คือกำลังจะบอกว่าตั้งแต่แบบ 2023 ปลายปีใช่ปะ มาจนถึงต้นปี 2024 อะ คืองานผิวมาแรงจริงๆแบบทางหูลู่
งานถังหูลู่ อะไรอย่างนี้
ไฮไลท์ฟาดได้ฟาดอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ค่ะ
จริง
เราเตรียมผิวไว้แล้วค่ะ ผิวเราฉ่ำวาวแล้วเรียบร้อยนะคะ
ผิวเราพร้อมที่จะแบบ โดนแสง
สู้กับเครื่องสำอางทุกอย่าง
เริ่มเลยไหม
<laughs> เริ่มเลย
ฮอลลี่จะใช้กันแดดของ ตัวนี้นะคะจริงๆมันคือ Base Skin Setting Tone Up Sun Base นะคะแต่ฮอลลี่อ่ะใช้เป็นแบบกันแดดเลยเพราะว่าคือได้ tester มาลองอ่ะเอ้ยชอบอ่ะอยากมาลองให้ดูกันในคลิปนะคะ Jung Saem Mool ค่ะ
อ๋อ
เออ
ของไอนะคะจะเป็นตัว Can Make ค่ะวันนี้เลือก Can Make Mermaid Skin Gel UV มาเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเจล
อุ๊ย
UV อ่ะมันเนื้อไม่หนักของไออะด้วยความไอเป็นรอยอยู่ไอก็เลยเลือกตัวนี้มาเพราะว่าสีเขียวมันจะเป็น base ที่แบบช่วยให้รอยดำมันแบบดูจางลงดู soft ลงอะไรอย่างนี้ปึ๊บของเราเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ
ดูน้องดิ
<laughs> เน้น real ๆค่ะแต่งหน้า real ๆนี่ทาหน้าแล้วลืมทาคอนะคะทุกคน
เออ จริงทาคอด้วยนะคะ ดูสิทุกคนนี่คือหน้านี่คือแขนเรานะคะ
<laughs>
คือมันแบบ
ขาวขึ้นทันตาทันใด
คือมันดีมาก Jung Saem Mool นี่คือถ้าหมดเนี่ย ต้องซื้อเป็นหลอดใหญ่แล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าฉ่ำจริง
เฮ้ยทุกคนนี่คือ Canmake เห็นไหม เฮ้ยเราชอบ finish ของ Canmake นะเรารู้สึกว่ามันทำให้หน้าดูขาวขึ้นหนึ่งระดับอะแล้วมันมีความแบบหน้าเราดู bright ขึ้นอะ
จริง ต่อไปฮอลลี่ลงเป็นนี่ค่ะ CC Nude Glow ของ IT Cosmetics นะคะ ก็คือตัวนี้จะแบบว่าชอบแบบกรี๊ดไปเลยนะคะ เพราะว่าได้ผิวแบบตาหนึ่ง
ของเราอาจจะพึ่ง2ตัวนิดนึงเพราะว่าเป็นรอยอยู่ใช่ไหม
อืม
ก็เลยว่าจะใช้ cushion ของ 2AN นะคะตัวนี้ก็เกาหลีของแท้
ตัวนี้ก็เกาหลีจริง
เกาหลีของแท้แล้วก็เดี๋ยวไอจะลงคอนซีลเลอร์นิดหน่อยเพราะว่าด้วยความที่เป็นรอยเนาะกันเท่านั้น
คอนซีลเลอร์ก็ตัวดีตัวเดิม
ตัวเดิมค่ะ Hourglass สี Cotton ของไอแอบปิดสิวนิดนึงอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นคอนซีลเลอร์ตัวที่จะพอดีผิวกว่า นิดนึงปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
เราขอลงใต้ตาเพิ่มด้วยคลีโอนะคะ
อันเนี้ยแล้วแต่คนเลยเนาะว่าแบบจะลงใต้ตาก่อนหรือว่าจะลงเป็นแบบ cushion ก่อนอะไรเงี้ยแล้วแต่เทคนิคคนเลยอย่างของไอซ์กับฮอนเนี้ยเห็นปะก็จะลงต่างกัน
ใช่ จริง
ก็จะแบบไอซ์จะลงไอซ์จะชอบแบบถนัดลงพวกคอนซีลเลอร์ก่อนอะไรเงี้ย
ไปไปมาก็จริงนะคะ
ทุกคนคะรอยสิวหายไหมคะ
เออจริง
พีค
อันนั้นคือตัวแม่เรื่องรอยเวอร์
จริง พอค่ะจบปกปิดแค่นี้แล้วเดี๋ยวเจอ cushion สีที่ใช้จะเป็นสีเบอร์ 22 ตัวนี้มีกันแดดด้วยทุกคน เราจะลงแค่ตรงนี้ค่ะหน้าแก้ม หน้าแก้มสองฝั่งนะแล้วเดี๋ยวเราเกลี่ยเอาส่วนอื่น
ดูดิ คือถ้าเตรียมผิวมาดีอะลงขั้นตอนถัดไปมันจะง่ายมากนะคะ
ใช่
งั้นฮอลลี่ขอเขียนคิ้วรอเลยละกัน
ได้
ใช้ของ Brow It นะคะ ก็เขียนแบบตามโครงคิ้วเลย ซึ่งเราก็จะใช้เป็นสีตัวนี้นะคะ สองอันนี้ผสมกัน จริงๆจะบอกว่าคิ้วเสร็จแล้วหนึ่งข้าง เขียนไวไหม
ก็เป็นคนแต่งหน้าไวมาก
เออ คือตั้งปณิธานว่าไปทำงานเนี่ย ครึ่งชั่วโมงต้องเสร็จ
ครับ
หน้าผม
ตั้งแต่เขาเปลี่ยนการทำงานทุกคน
เออ
เร็วเวอร์
น้องเขาก็เหมือนรีบตลอดเวลา
น้องเขารีบตลอดเวลา
จริง
บางทีก็งงนะ ตัวฉันช้าหรือมันเร็ว
ฉันเร็วเองฉันเป็นคนแบบ ฉันจะเผื่อเวลาให้นอนเยอะที่สุด
ต่อไปจะเขียนคิ้วเหมือนกันค่ะทุกคนของเราที่เขียนคิ้วเราใช้เป็นตัว ชิง Browit เหมือนกันจ้า
อ้าว คนละรุ่นคนละรุ่น
<laughs> แต่ว่าคนละรุ่นกัน ไม่รู้อันไหนใหม่อันไหนเก่ากว่ากัน
แต่ถามว่าสีหน้าเราใช้ไหมเราก็ไม่ได้ใช้อ่ะ
เออ
ไม่ค่อยได้ใช้สีสว่างเลยเขาใช้อะไรเก็บใต้ท้องคิ้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ใช้เหมือนกัน
ไม่เก็บเพราะว่ากันคิ้วแล้ว ฮอลลี่ก็จะใช้ Maybelline นะคะ ปัดให้คิ้วตั้งเพราะว่า มันถูกมาก99 บาท ใช้เป็นสีWarm Brown นะคะ
ตัวนี้น่าจะเป็นสีน้ำตาลปะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ของเราน่าจะเขียนแค่นี้เลย เพราะว่าด้วยความมีคิ้วอยู่แล้ว จบ
แล้วก็จะมาต่อกันที่ brush ถ้าต้องการความผิวฉ่ำอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เป็น brush ครีมนะคะ จะได้แบบไม่งั้นตรงเนี้ยเวลาโดนแสงอะมันจะไม่ไปทางหูลู่ไง
ถูกต้อง
มันจะแบบแมตต์นะคะฮอลลี่ใช้
ใช่
Charlotte Tilbury นะคะ อันนี้สี Peach Pop ใช้ของอะไรวันนี้อุ๊ย
หรือจริงๆวันนี้นะคะ
น้องใหม่ น้องใหม่ เพิ่งมาใหม่
<laughs> เพิ่งมาใช้เป็นของ For You to Dear Me ก็คือเป็นตัวใหม่เลย
สีอะไร
401 สีแรก
ว้าย
ตัวเนี้ย
อันนี้ก็ต้องใช้
ฉ่ำวาวพูดเลย
อ่ะใช้เฮ้ย อันนี้ก็ Peach Peach เหมือนกันปะ
อันนี้ก็ฉ่ำวาวใช่
เออ อ่ะขออนุญาต
น้องเป็นหัวกลมๆอย่างนี้
ถอดน้องออก
แล้วก็สีก็จะออกเป็นแบบว่าส้มๆ อันนี้เป็นสีแรกของน้องเลย อ่ะแต้มให้ดูก่อน สีประมาณนี้ ทุกคน pigment แน่นมากขอเตือน ดู อันนี้แค่จุดเดียวนะ ยังเต็มคาราเบลขนาดนี้
ส่วนเรานะคะ
เออ
หยิบไม่ตีเอง โอ้เสียใจอ่ะ เรายังดีกันอยู่เลย
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ น้องตื่นเต้นไงออกกล้องเปล่า
หรอ นี่
สีประมาณนี้นะคะ น่ารักไหม
อันนี้ก็สีพีชนะคะ เพราะว่า
โอ้โห อันนั้นจะมีความแบบว่าส้ม
ใช่ ส้ม น้องจะ ค่อนข้างนีออนนิดนึง แต่ว่าลงบนแก้มไปแล้วมันจะไม่แปลกทุกคน
สดใส
ทำให้ดูตุ้งตุ้งตุ้งอย่างนี้ก่อน
ปึ๊บ
จะบอกว่าลงบนผิวแล้วมันสุนมาก
โอ้เนี่ยเห็นไหม
ดูสิ
เวลาเราเกลียดเราจะยิ้มไปด้วย เนี่ยทุกคนมันจะน่ารักอย่างเงี้ย เนี่ย
ให้ดูสีละมุนเนาะ
ละมุน
แต่เรา
นี่ของ For You Too ทุกคน
ถูกแล้วดี แอบลงใต้ตาเพื่อนนิดนึงก่อน เห็นปะเนี่ยถ้าลงนี้มันจะไม่แย่งกับตัวบลัชนะคะ
อันนี้ก็
ไม่งั้นเมื่อกี้มันจะแบบเกลือนเกินไป ใครบอกว่าแต่งแบบ everyday แต่งง่าย
แต่งยาก
แต่งยากเลย
ทุกคนบอกเลยนะ การแต่งหน้าแบบเก็บรายละเอียดแบบน้อยแต่มากอะยาก นี่พูดเลย
จริง
ยากกว่าการแบบถมทุกอย่างเข้าไปอะ
จริง แก้มอมส้ม
นี่
อันนี้เหมือนกับจะอมชมพูนิดนึงแต่นี้ส้มๆนะคะ
เห็นไหม อมชมพูนิดนึงใช่ โอ้ยทุกคนมันแบบน้อยแต่มากแต่มันดูสุขภาพดีอะ
แอบเอามาเติมปาก เพราะว่าเหลือเสียดาย
เดี๋ยวเราจะทาตาและทาปากกับอันนี้ไปเลย
ทา ตาด้วยเหรอ ไม่เคยใช้ทาตาเลยอะ
เออนี่ก็ไม่เคยใช้ทาตาเหมือนกัน คือแบบเคยได้ยินว่าถ้าเกิดเขาทาตา กับทาแก้มสีเดียวกันอะ
อุ้ยได้อยู่นะเนี่ย
น่ารัก ใช่ไหมมันจะเป็นลุคที่แบบดูน่ารักใสๆอะ ทุกคนเอามาทาปากน่ารักมาก
อืม
เอ้า สวยเฉย
จริง
<laughs> สวยเฉย <laughs> น่ารักอะผิวฉ่ำวาว คือแบบ เนี่ย รู้เลยว่าการเตรียมผิวที่ดีนะ ส่งผลให้แบบไม่ว่าจะทาเมคอัพอะไรก็สวยอะทุกคน
จริงเงี้ยว โอ้แล้วแบบประชาไม่ใช่แบบไม่ทนนะคะทุกคน
ทนสุด
ดูดิ คือแบบ เช็ดไม่ออก ต้องไปล้างนะคะ เพราะว่ามันแน่นมากจริง
ๆอ่ะ เรามีลงขั้นตอนอะไรกันต่อไหมคะ
ฮอลลี่จะลงตานิดนึงเพราะว่า อยากได้
เราอยากได้ glitter อะ
สีน้ำตาลที่ทำตา palette นี้ที่ใช้นะคะเป็นของ ไอพาดี
เย้
นี่นะคะ แบบว่า สุดยอด Happy Everyday นะคะ เราเคยลงรีวิวในเพจไปแล้วนะคะ
อุ้ย
ก็คือสีแบบ จึ้งมาก แล้วก็ glitter นี่คือแบบแน่น แน่นสมความเป็นพี่ไอซ์จะใช้เป็นสี Americano Oye นะคะนี่
เราชอบชื่อสีมากเลยอะทุกคน
อันนี้ เดี๋ยวจะคัดหางตานิดนึง
อ่ะ ส่วนของไอนะคะ วันนี้เราจะใช้ของใหม่กันค่ะ ก็คือ
คือ
Charlotte Tilbury ค่ะ
เพิ่งได้เมื่อประมาณ 5 4 3 2 1
นาทีที่แล้ว <laughs> นี่นะคะ เราเปิดให้ดูสีทุกคน อุ้ยมันแบบ
น่ารักเกิน
กรี๊ดออกมา <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะแบบว่าเอาสีมาแบบ top ที่ตานิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้ให้มันดูเยอะมากนะคะ
เพราะว่าสีน้องเขาแบบเข้มอยู่
เข้มมาก
สาวหมวยนะคะ จะสอนเทคนิคในการแต่งตาก็คือ ตรงเนี่ยค่ะ ตรงกลางตาถึงหางตาเงี้ย ให้ blend สีเข้มเข้าไปนะคะ นี่
โหสีสวยมาก
แล้วก็ข้างล่างด้วย จะได้มีมิติมากขึ้น
ของเรานะน่าจะเลือกใช้สีเนี่ยทุกคนเนี่ยสีเนี้ย มาลงตรงแบบปลายๆนิดนึง เพราะว่าเราลงเบสส้มไปแล้ว ทุกคนดูดิอันนี้ลงนิดเดียวนะอันนี้ลงนิดเดียวนะ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
สุดปะ มาลงปลายๆนี้ให้มันเข้มขึ้นนิดนึง อ่ะ เห็นปะมันก็จะมีความเข้มขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย
สวยสวย เห็นใน palette สีมันแบบดูเป็นมิตรนะ แต่จริงๆแล้วแบบ
จริง มันตึ้งมากมันจึ้งมาก
มันแน่นมาก
เนี่ย มันก็ทำให้ตาดูแบบมีอะไรมากขึ้นแล้ว แค่นี้เลย
ดูดิ
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะ top ด้วยแบบ glitter กลางตานิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนชอบใช้ glitter
ฮอลลี่ขอต่อด้วยสี Milk Tea Pudding นะ โอ้ย Milk Tea Pudding นะคะ อันนี้นะคะ
เดี๋ยวไอใช้ตัวนี้ top กลางตา ซึ่งเป็นสีแรก คือสีนี้ ฮึบ โอ้โห ทุกคน
มันแน่นเหลือเกิน
ใครอยากได้ pigment แน่นๆนะคะ แนะนำ Charlotte Tilbury ปึ๊บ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  เนี่ย ก็เบิกเนตรแล้วค่ะทุกคน
เราจะมาอวด glitter
อันเนี้ยตะโกน
ตะคอก
สุด
ฮอลลี่ใช้สี Stardust Cereal นะคะ
ๆอ๋อ
ก็ ไม่แพ้ใคร คนไทยไม่แพ้ใครอยู่แล้วค่ะดู
โอ้โห แพ้ชาติใดในโลก
จะแพ้ได้ไงมีไอพาดีนะ คือต้องแบบใจเย็นในการลงมาเพราะว่า
เพราะว่าเราก็กลัวมันจะแน่นเกินไงเออมันเป็น everyday เนาะ
เห็นปะ อีกอย่าง ใช่
แล้วเราอาจจะเอาสี glitter ไปแบบลงแถบใต้ตานี้นิดนึง
ใช่แล้ว
เพื่อแบบ
อันนี้สอนเทคนิคของฮอลลี่นะคะโดยส่วนตัว
เพิ่มกับ
ก็คือถ้าลง glitter แบบเนี้ย ถ้าลงไม่ดีนะมันจะเป็นขอบตรงนี้ใช่ปะ วิธีก็คือเอาสีอ่อนๆนั่นแหละเมื่อกี้ใช้สี
ใช่
Milk Tea Pudding ใช่มาเกลี่ยขอบตรงนี้เพิ่ม น้องจะได้แบบเห็นปะ น้องจะละมุน ถึงหมวยก็สวยได้วันนี้
เออ
แล้วก็ใช้ Milk Tea Pudding นะคะมาลงข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มมิติลงมา เพราะว่าเดี๋ยวจะทำ Dolly Eye
Jolly Eye
Dolly Eye นะคะอันนี้ของ อ่านชื่อดิ
เคที่ ใช่ไหม
ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นดินสอแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น ตัวทำ dolly นะคะนี่เราก็จะ มาลงดินสอก่อน
ของเราเดี๋ยวเราจะเอาไฮไลท์ของ Dior มาลงกลางตา
จะสอนเขียน dolly eye ก็คือทำนี้
เออต้องแบบอย่างเงี้ย
ทำหน้าสงสัยนิดนึงนะคะ
เพื่อให้มันมีถุง
คืออันเนี้ยนะเขียนง่ายมากนี่ วาดไปเลยค่ะ
อุ้ย
นี่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจเราต้องหาแปรงหัวอย่างนี้
อุ้ยจริงๆไม่ต้องลงแปรงก็ได้นะ
อย่างนี้นะคะ
ใช้มือก็ได้
มา เบนน้องเขา dolly eye มาแล้ว
ก็จะได้ Dolly Eye แล้ว จริงๆ everyday ของเราก็ประมาณนี้นะจบแล้ว น้อยมากโอเค
มาแบบ
ระหว่างที่เขา dolly eye นะเราจะดัดขนตา
พึบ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 
นี่เบิกเนตรป่ะทุกคน
ดูสิอ้อนอ้อนตลอดเวลา
อ้อนใครอ่ะ
อ้อนตลอดเวลาเลยอะ
อ้อนอะไรอ่ะอ้อนอะไรหรอ เฮ้ยเอาจริงนี่ไม่ได้เซ็ตแป้งเลยนะแต่คิดว่าออกไปข้างนอกได้
ใช่ จริงมีใต้ตากูสิ น่ารักเกินอ่ะ
มีความแบบ อ้อนใครหรอ
ก็สาวหมวยก็นำเทคนิคนี้มาใช้กันนะคะแต่งตาให้มันแบบ
ไม่
ให้มันมีสีตาอะไรเงี้ย
ให้มันมีแบบไอ้นี่มากขึ้น
เพราะเราหมวยจริงๆเฮ้ยวันนี้ใช้มาสคาร่าตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาอยู่ไหน
ให้มองเห็นนะจ๊ะ เอาอยู่นู่นเดี๋ยวบิวก่อน <laughs> ลืมอีกแล้ว ใหม่จริงค่ะยังไม่ได้แกะกล่อง
ใหม่แกะกล่อง ของแบรนด์
มูด
Mood
นี่นะคะมันจะเป็นสองอันนี้ทุกคนมูด
เป็นสีใหม่สองสีชื่อสีอะไรบ้างคะ
สีใหม่สองสีจะชื่อสีว่า Milk Brown กับ Ash Brown ค่ะ04กับ05รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น04มั้ง
ส่วนสีของฮอลลี่เอง
ใช่มันจะออกแบบ สี ash ash หน่อยแต่ว่าสีที่จะออกแบบน้ำตาล
แอดแอดนี่คือ คาราบาวป่ะ
คาราบาว เฮ้ย
เงียบ
เฮ้ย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 เพลงขึ้นเลย
นกบินแล้วนกบินแล้ว
<laughs> อันนี้น่าจะ Milk Brow
มิวบาวบาวแบบมิวคือไม่เปล่งเสียงเหรอ
อ่ะ
บาวเงียบเหรอ ใช่ไหมก็มิวบาวอ่ะ
มีความแบบ
อุ้ยหัวเล็กมาก
หัวเล็กแบบเนี้ย
อืม
บอกเลยว่าแบบซอกซอนขนตาดีมาก
ขนตาล่าง
ใช้ได้แบบดีอะ
มาดูกันนะคะว่าอ่ะ before after จะเป็นไงนะคะเริ่มเลย
น้ำตาเงียบ เราอยากรู้เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยไม่อยากจะพูดเฮ้ย
ไหนลองพูดดิ
มันงอนมาก เฮ้ยทุกคนดู อ่ะให้เทียบสองข้าง
อืม
โอ้ my god ขนตาดูตื่นเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะก็จึ้งจิตอยู่นะคะ ฮอลลี่ว่าเหมาะกับวัน everyday
ใช่
แต่ถ้าต้องการความจึ้งกว่านี้
คือเราว่าอาจจะแบบมีความขนตายาวนะช่วยแบบขนตายาวได้แต่ว่าไม่ได้แบบช่วยเรื่องอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่อง
อาจจะต้อง
volume
ใช่แล้ว
ขนาดนั้น แบบ ปรับเบาๆ everyday อะเหมาะมากเลยอะ อุ้ยขนาดเราไม่ค่อยมีขนตาล่างก็ยังแบบปัดเห็นอยู่นะ
อืม เอาจริงป่ะมันเสร็จแล้วนะเนี่ยขอปัดลิปของ Lily by Red 405นะคะอันนี้ไอให้มาค่ะ ฮอลลี่จะ top ด้วย Etude นะคะ Replay
เย่
เพิ่งได้มาใหม่
ของเราเดี๋ยวเราจะทาตัวนี้ลงไปก่อนก็คือลิปติดคลิกคลิก นะคะ
พี่นัท
ใช่ ฉ่ำปะล่ะ <laughs> นึกว่ากินช็อกโกแลตอยู่
ฉ่ำมาก เออก็สวยอยู่นะสีเนี้ย
นี่ ฉ่ำปะเนี่ย ขอแอบ top ข้างในหน่อย
อืม
หนึ่งสีไม่เคยพอค่ะทุกคนสำหรับ คนอย่างเรา
พอรอขอเติมสิ่งนี้นะคะก็คือ Bobbi Brown นะคะตัวนี้เป็น Shimmer Brick Compact นะคะสีเนกตาคือแบบช่วงนี้ชอบมาก
น่ารักมาก
จริง
เราขอ top ด้วยลากะ แต่ว่าสีเนี้ยมันจะออกแดงๆ อาจจะ top ข้างในนิดนึง
อืม เออเมื่อกี้ปัดจมูกแล้วนะให้ดู
นี่อันนี้ เนี่ยให้มันดูแบบ สีผสมกันนิดนึง มีอะไรมากขึ้น
เสร็จแล้ว
เราอาจจะขอปัดตัวนี้นิดนึงนะคะ
น้องถังหูลู
ปัด น้อยมากๆ มันปัดให้แบบหน้าแก้มเปิดเฉยๆอะ เนี่ยเห็นปะ น้องถังหูลู
ให้ดู finish
หูฉ่ำมากอะ
จริง
รู้สึกแบบ
ผิวดีตั้งแต่เริ่มนะคะ
คือมันไม่ได้หยาด้วยนะทุกคนแล้วมันก็แต่งออกไปข้างนอกได้จริงๆอะ
จริง อันนี้คือผิวแบบไม่ได้มันแบบเยิ้มอะดูดิใช่ไหมแบบปกติมากแล้วก็สวย
อืมใช่ไหม ใช่ปกติมาก
ก็เดี๋ยวมา finish look ให้ดูกันนะคะว่า everyday look ฉ่ำๆของเราสองคนนะคะ เป็นยังไงนะคะ ก็รอแป๊บนึง ทาดา
เฮ้
นี่นะคะคือ finish look ผิวของเราสองคนนะคะหลังจากแต่งห่น้าด้วย
นี อุ้ยทุกคน
เทคนิคเมื่อกี้
ฉ่ำวาวมาก ไม่ว่าจะหันหน้าไปทางใดก็คือ ฉ่ำ
ลุคนี้ไม่ใช้แป้งนะคะ แล้วก็ในการ
ไม่ใช้ contour ด้วย
ใช้ในการแบบว่า everyday look แต่งหน้าไปเที่ยวสบายๆนะคะ
อืม
ก็ make up no make up แบบแฟนจับไม่ได้ <laughs> จับได้แหละแต่แบบว่า
เห็นสีนิดนึงให้มันดูแบบมีสีสัน
แต่แบบ ก็เธอไม่ได้แต่งหน้าเยอะนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมใช่แต่ใดๆอ่ะมันก็มาจากการที่แบบเราเตรียมผิวขั้นตอนแรกดีด้วยนะคะ
ใช่แล้ว เราใช้นี่นั่นเองนะคะ Vikka นะคะ เซ็ตผิวฉ่ำ จริงๆมีชื่อว่าเซ็ตผิวฉ่ำนะคะ ก็อย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าใครจะแบบใช้แค่นี้ นะคะ หรือว่าแค่นี้
อืม
ก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ
หรือจะแค่นี้คู่กัน
ใช่ก็แล้วแต่นะคะ
แบบนี้
แต่แบบว่าความต้องการของผิวว่าผิวเนี่ยมีปัญหาแค่ไหนนะคะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ย
อืม
เราใช้เป็น3ตัวนี้นะคะ เรียง1
มันก็จะมีความแบบ
2
complete เนาะ
ใช
ผิว่มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะชุ่มชื้น
ด้วยเกียรติของลูกเสือนะคะ ก็คือเราใช้จริงๆนะคะแบบว่าไม่ใช่แบบอยู่ดีมารีวิวโดยที่แบบไม่เคย่ใช้มาก่อนนะคะ
<laughs> ใช
ใช้เป็นเดือนๆแล้ว
อันนี้คือแบบลองใช้มาสักพักแล้วตั้งแต่แบบได้มาลองเนาะ
ใช่ คือตัวนี้ใช้มาตั้งหลายรอบแล้ว ใช้เป็นปีๆแล้วนะคะ
อืม
ก็คือรู้อยู่แล้วว่ามันดี
สังเกตว่าแบบอยู่ใน favorite เราตลอดแต่ว่าแค่2ตัวน้องใหม่คนนี้ที่เป็นน้องสีม่วงที่เป็นแอตโต้กับน้องที่เป็นแบบไฮยาตัวนี้ก็คือเราเพิ่งได้มาลองใช้นะคะ
ตลอด ใช่เพิ่งลองใช้แล้วก็ชอบนะคะ
ใช่
จริงๆพอลลี่อ่ะก็จะมีใช้แบบแค่2อันเนี้ยบ้างในบางคืนนะคะ
อื
เพราะว่ารู้สึกว่า
ม
อันเนี้ยคือมันใช้อยู่แล้วไม่ขาดนะคะ
อืม
ส่วนอันเนี้ยใช้กับพวก active ingredient อื่น เช่น
ใช่ใช่
รักษาสิว ลดรอยดำอะไรเงี้ย ก็ใช้คู่กันไปนะคะ ก็แนะนำเลยใครที่แบบมีปัญหาเรื่องผิวนะคะ แล้วก็อยากหาสกินแคร์ที่แบบง่ายๆใช้ง่ายราคาน่ารักนะคะ ก็คือของวิก้านั่นเองนะคะ
ก็ลองไปตามๆกันดูนะคะ
จริงดีมากนะคะ
เนี่ยขอย้ำว่าคนผิวแห้งอ่ะต้องใช้สามตัวคู่กันจริงๆนะเพราะว่าไม่งั้นเอาไม่อยู่อ่ะ
จริง ใช
มันก็จะแบบยังมีความผิวแห้งอยู่ผิวมันก็จะยังมีความแบบหยาบกระด้างแบบไม่ค่อยชุ่มชื้นเท่าไหร่นะคะแต่ว่าลอง3ตัวนี้ดูก็จะแบบดีเรารู้สึกว่ามันดีจริง
่ ถ้าอยากแต่งหน้าสวยก็คือนั่นแหละขั้นตอนเตรียมผิวนะคะสำคัญมากเพราะว่าต่อให้เราใช้เครื่องสำอางดีใช่ไหมแต่ว่าผิวพื้นฐานเรามันเป็นขุยมันแห้งมันเป็นรอยอะไรเงี้ยมันก็แต่งหน้ายาก
ๆอืม ใช่ เหมือนแบบไม่ได้รับการพักผ่อนอะไรเงี้ยมันก็จะแต่งหน้าไม่ติด
ใช่มันก็แต่ง ถูกต้องนะคะ ก็เนี่ยเตรียมผิวดีแล้วแต่งหน้าง่ายที่เราแต่งนะคะแต่งแป๊บเดียวเมื่อกี้เนาะประมาณแบบแป๊บเดียวอะครึ่งชั่วโมง
อืม ประมาณไม่ถึงนั่นแหละแล้วคือกล้าบอกเลยว่าแบบทาอันเมื่อกี้ไปอ่ะสามขั้นตอนอ่ะไม่หยาเลยนะมันเหมาะกับการแบบทาแล้วก็แต่งหน้าตามอันเนี้ยก็ทำได้
จริงค่ะหรือว่าถ้าใครที่จะต้องแบบไปออกงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบหน้าต้องใช้มากๆอ่ะแนะนำว่าใช้มาร์ควิก้าด้วยปิดท้ายจะบอกว่าหลายๆแบรนด์มาร์คเนี่ยใช้แล้วแต่งหน้าต่อไม่ได้คือมันเหนียวเกินแต่วิก้าใช้แล้วมันแบบ
อืม ต้องต้องใช้หน้าเนาะ อ่าใช่ คนนะ ใช่
มันเหนียวแบบที่มันไม่ใช่เหนียวที่สังขยา
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเซรั่มที่แบบบางเบาอะ
ใช่แต่ชุ่มชื้นนะคะก็
ชุ่มชื้น
แนะนำว่าไปลองกันนะคะ คือป้ายยาเนี่ยเพราะว่าชอบจริงๆนะคะ ไม่ได้พูดเล่น
ใช่ แล้วก็เกี
ให้หัวใจ
ยมดูเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะให้หัวใจหนึ่งแล้วก็เกียมดูใน favorite เราปีนี้ได้เลย
จริง มาแน่นะคะมาแน่ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
อยู่แน่
แล้วก็อย่าลืมแต่งหน้าลุคแบบเรานะคือสองอันที่เราป้ายยาก็คือชอบนะคะแล้วก็ใช้ทุกตัวนะคะนี่
น้อยแต่มากนะคะทุกคนแต่มันก็จะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดูผิวดีอะ
จริงดูแบบ
ดูแบบ bright อะเนาะแบบไม่ได้ประโคมเยอะจนเกินไป
ไปคาเฟ่ได้ถ่ายรูปได้ลงไอจีได้นะคะ
ใช่นะคะก็ไปลองกันดูนะคะ
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ
เย้
บ๊ายบาย เมคอัพนี้ใสมาก
โพสสวยๆให้หนึ่ง
หนึ่งสอง อ่ะ
โชว์ผิวโชว์ผิว
แล้วก็อันนี้ด้วย
อุ้ย ไปก่อน
อยากกินตีน้อย
หุย
อยากกินตีน้อยอ่ะ
คนเรามันแต่งหน้าไปมันต้องบ่นไปได้ด้วยเหรอว่าอยากกินตีน้อยเนี่ย
เฮ้ยอยากกินมนมสดกินป่ะ กินป่ะ
อะไรก็ได้
<laughs>
พบคนหิวหนึ่งอัตราค่ะทุกคน
หิว